พวกเจ้ายังมาถึงได้ตายบ่ ใส่พ่อของเจ้าบอกมา พวกเจ้าถูกเสือกินตายแล้ว แม่บ่ได้ฝันไปแม่นบ่ลูก
บ่ได้ฝัน หม่อมฉันบ่ได้ตายพระเจ้าค่ะเสด็จแม่
แม่ดีใจเหลือเกิน อัศจรรย์ใจยิ่ง เหตุการณ์จริงปรากฏสู่
เสด็จแม่
บ่แม่นฝันบ่แม่นเพ้อ เหลียวเห็นหน้าแล้วอิ่มใจ มือโอบกอดลูกไว้ พ่อรอทั้งสอง เจ้ามีบุญหลายเด้อ จังว่าตายคือคนเว้า พ่อเจ้าเอาเมียน้อย หลงเขาหลายเลียดไป ทุก ตัวว่าลูกแม่ดี ตายทิ่มอยู่ป่าไผ่ กอดลูกแล้ว ร้องไห้ บ่มีสิ่งสิปูนปาน ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ยมาอยู่กับเนื้อกับตัวพระโอรสเด้อบัดนี้บ่ตายแล้วบ่ตายแล้ว
ว่ามาเด้อขวัญเอ้ยลูกแม่ขึ้นมา แล้ว
พระเจ้าค่ะเสด็จแม่
หากเจ้าปานดวงแก้ว ดวงตาพุ่นสู้ อุ่น ถือว่าบุญได้พบพ่อ พ่อปานได้ตอนค่ำ
บุญคุณแม่ ประเสริฐล้ำ